สวัสดีครับ วันนี้จะเรียกว่าเป็นเมนูก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆคือแซบแซบ ครับนั่นคือ น้ำจิ้มซีฟู้ด ครับสามารถทานกับอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะสดคาวปิ้งย่าง รับรองแซ่บซูดปาก แต่ก่อนรับชมกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย เกลือครึ่งช้อนชา กระเทียม พริกขี้หนูสวน โขลก ผมเอาแค่พอแหลก น้ำตาลทราย1ช้อนชา คลุกแล้วตักใส่ถ้วย บีบมะนาวลง บีบมะนาวลงสักครึ่งลูก หรือถ้าใครชอบเปรี้ยวมากน้อยก็แล้วแต่ชอบเลย น้ำล้างครกครับสัก1ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้า ชิม ตกแต่งด้วยใบผักชีเป็นอันเสร็จ ครับสุดท้ายท้ายสุด กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ หากมีข้อติชมข้อเสนอแนะ และอยากสอบถาม หรืออยากชมเมนูอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ